สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาสวยงามกันนะคะ การเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ เป็นทั้งงานอดิเรกที่สร้างความเพลิดเพลิน และงานสร้างรายได้ ซึ่งผู้เลี้ยงเนี่ยจะต้องศึกษาลักษณะและวิธีการเลี้ยงปลาสวยงามแต่ละชนิดให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ เพื่อให้ปลาสวยงามที่เลี้ยงมีสีสันสดใส เจริญเติบโต ไม่เป็นโรค และขยายพันธุ์ได้ง่าย ปลาสวยงามที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยมีหลากหลายสายพันธุ์ ดังนี้ ปลาเงินปลาทอง เป็นปลาน้ำจืดที่อยู่ในวงปลาตะเพียน เป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนและญี่ปุ่น ปลาทองพันธุ์ดั้งเดิมมีลักษณะคล้ายปลาใน ลำตัวยาวและแบน หัวสั้นกว้าง หางสั้น เดิมใช้บริโภค ต่อมาพัฒนาสายพันธุ์ให้มีลักษณะเด่นที่สวยงาม มีความเชื่อกันว่าจีนเป็นประเทศแรกที่เลี้ยงเป็นปลาสวยงาม เพื่อผ่อนคลาย และยังมีความเชื่อกันตามหลักฮวงจุ้ยว่าจะก่อให้เกิดโชคลาภ ปลาเทวดา เป็นปลาสวยงามน้ำจืด มักเลี้ยงในตู้กระจก และมีการตกแต่งหินประดับขนาดใหญ่ หรือขอนไม้ เนื่องจากจะช่วยให้ปลาเทวดาดูเด่นมากขึ้น โดยปลาจะชอบว่ายวนเวียนอยู่ใกล้ๆกับก้อนหินและก็ขอนไม้ และมักจะว่ายช้าๆพร้อมกับกางครีบต่างๆ อยู่ตลอดเวลา ทำให้ดูสง่างามมาก เป็นปลาที่มีนิสัยรักสงบ ไม่ไล่ทำร้ายกันหรือไล่รบกวนปลาชนิดอื่น ปกติชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ยกเว้นเมื่อจะแพร่พันธุ์วางไข่จะแยกตัวออกไปเป็นคู่ สามารถเลี้ยงรวมกับปลาชนิดอื่นในตู้เดียวกันได้ จัดเป็นปลาสวยงามที่มีราคาดีชนิดหนึ่ง และสามารถขายได้ตลอดปี ปลาหมอสี เป็นปลาที่เลี้ยงง่าย มีความอดทนค่อนข้างสูง กินอาหารง่าย และกินอาหารจำพวกอาหารสด ลูกกุ้ง ไลทะเล ไส้เดือน หนอนแดง หรืออาหารสำเร็จรูป และมีการถ่ายน้ำเต็มที่ หนึ่ง เดือน ให้ถ่ายเดือนละหนึ่งครั้ง หรืออาทิตย์หนึ่งให้ถ่ายน้ำออก สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเปลี่ยนสภาพทำให้น้ำดี ปลาหมอสีก็จะมีสุขภาพดีด้วย ปลากัด การเพาะเลี้ยงปลากัดแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือ เลี้ยงปลากัดเพื่อแข่งขันเป็นกีฬา และเพาะเลี้ยงปลากัดเพื่อเป็นปลาสวยงาม ตามธรรมชาติปลากัดจะมีสีน้ำตาลและสีเทาปนเขียว มีลายตามลำตัว ครีบและหางสั้น มีนิสัยก้าวร้าว ตัวผู้ครีบและหางจะยาวกว่าตัวเมีย และมีสีสันสวยงามมากกว่าตัวเมียอย่างเห็นได้ชัด ปลากัดจะอาศัยอยู่ตามบริเวณแหล่งน้ำที่ค่อนข้างใส น้ำนิ่ง หรือไหลเอื่อยๆ เช่นทะเลสาบ หนอง บึง ลำคลอง มีลำตัวแบนข้าง ลำตัวยาว หัวเล็ก มีขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า เซนติเมตร ชอบกินลูกน้ำ ไรแดง ไรน้ำ และหนอนแดง ปลากัดมีความพิเศษต่างจากปลาชนิดอื่น คือมันจะมีอวัยวะที่ช่วยในการหายใจที่เรียกว่า ลาบิเลียนออร์แกน อยู่ในโพรงอากาศหลังเหงือก ซึ่งทำให้ปลากัดสามารถอยู่ในน้ำที่มีอากาศน้อยได้อย่างดี ปลาหางนกยูง ปลาสวยงามน้ำจืดชนิดหนึ่งที่จัดว่าเป็นปลาติดตลาด เป็นปลาที่เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว ถึงแม้ว่าจะมีราคาไม่สูงมากนัก แต่มีความสวยงามและว่ายน้ำอยู่เสมอ ทำให้เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้เลี้ยงโดยทั่วไป จึงมักจำหน่ายได้ง่าย และจำหน่ายได้ดีตลอดปี ปัจจุบันนิยมเลี้ยงกันมากในตู้กระจก ภาชนะ หรือบ่อเลี้ยงปลาภายในอาคาร ซึ่งถ้าเป็นบ่อเลี้ยงปลาภายในอาคารมักจะเลี้ยงรวมกับพันธุ์ไม้น้ำ เช่น ในกระถางบัว อ่างเลี้ยงสาหร่าย ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงเพื่อความสวยงาม แต่หลายบ้านเลี้ยงเพื่อความสิริมงคล เสริมฮวงจุ้ยทางด้านการงานและการเงิน สีของปลาคาร์ฟมีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงอำนาจและโชคลาภ สีดำหมายถึงอำนาจลึกลับหรืออาถรรพ์ต่างๆ อาถรรพ์ร้ายทั้งหลาย ไม่ให้เข้ามาทำอันตราย สีขาวหมายถึงสิ่งที่ดีมีมงคล ปลาอโรวานา หรือปลามังกร ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดปลาสวยงามที่ได้รับความนิยมมาตลอด เพราะปลาชนิดนี้ดูน่าเกรงขาม ลักษณะมีเกล็ดขนาดใหญ่ สีสันแวววาว มีหนวด ว่ายน้ำเชื่องช้า ปากเชิดขึ้น ด้วยชื่อที่เป็นมงคล สอดคล้องกับความเชื่อชาวจีน ที่ถือว่ามังกรเป็นสัตว์แห่งพลังอำนาจและความโชคดี จึงทำให้มีการนำปลาที่มีชื่อเป็นตัวแทนของสัตว์มงคลมาเลี้ยงในบ้าน โดยเชื่อว่าจะช่วยในการคุ้มครอง เสริมบารมี ให้โชคลาภ ให้ความร่ำรวย และให้ความมั่งคั่งแก่ผู้เลี้ยง สีสันของมังกรก็จะเน้นสีแดงและสีทอง ซึ่งเป็นสีของโชคลาภ อีกทั้งคนเลี้ยงยังเชื่อว่าการที่ปลามังกรเคลื่อนไหวในน้ำ ก็เปรียบเสมือนเงินทองไหลมาเทมา ปลานีออน มีรูปร่างคล้ายปลาซิว มีรูปทรงยาวรีคล้ายเม็ดข้าวสาร ตากลมโต มีครีบบางใส ยาวพอประมาณ ทั้งหมด เจ็ด ครีบ ลำตัวมีเกล็ดเล็กน้อย มันแวววาวคลุมทั้งตัว แล้วก็มีฟันเล็กๆในปาก จุดเด่นก็คือมีเส้นยาวเรืองแสง สีเขียวอมฟ้า พาดตั้งแต่จมูก ผ่านลูกตายาวไปถึงสุดครีบไขมัน ซึ่งเกิดจากการสะท้อนแสงภายในผลึกกัวไนท์ ซึ่งพัฒนามาจากเซลล์พิเศษที่เรียกว่าอะริโดไซเตตในชั้นใต้ผิวหนัง มีขนาดความยาวเต็มที่อยู่ที่ สาม เซนติเมตร เป็นปลาที่หากินบริเวณกลางน้ำและผิวน้ำ อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง กินแมลงน้ำ แพลงก์ตอน ขนาดเล็กเป็นอาหาร มีความปราดเปรียวว่องไว ขยายพันธุ์ด้วยการที่ตัวผู้ไล่ตัวเมียเข้าไปผสมพันธุ์ และวางไข่ไว้กับไม้น้ำ นิยมเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงาม โดยเฉพาะในตู้ไม้น้ำ สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้ในตู้เลี้ยง ปลาสอดหางดาบ มีลำตัวยาวเรียวและหัวแหลม มีความแตกต่างระหว่างเพศสูง ตัวผู้มีขนาดเล็กและผอมเพรียวกว่าตัวเมีย แต่มีครีบและสีสันต่างๆ สวยงามกว่า มีลักษณะที่เด่นก็คือ ในตัวผู้จะมีก้านครีบหางตอนล่างยาวเลยขอบหาง มีลักษณะเรียวแหลมคล้ายดาบ กินอาหารจำพวกพืชน้ำและสัตว์น้ำขนาดเล็ก รวมถึงตัวอ่อนของแมลง เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่นิยมเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงาม ปัจจุบันได้มีการขยายพันธุ์ด้วยฝีมือมนุษย์ จนกลายเป็นสีแดงสดทั้งตัว จึงได้ชื่อเรียกชื่อหนึ่งว่าปลาสอดแดง ปลาแลมโบลิเวีย ปลาแลมโบลิเวีย หรือเรียกอีกอย่างว่าปลาหมอแคะ รูปร่างทั่วไปลำตัวเป็นสีกากีอมเทาเล็กน้อย ช่วงแก้มและแผ่นปิดเหงือกจะมีสีเหลือบฟ้า และเขียวสะท้อนแสง ตรงช่วงหน้าจนถึงกลางตัวมีสีเหลืองหรือสีเหลืองเกือบเข้ม มีสีดำพาดผ่านดวงตาทั้งสองข้าง ตรงกลางลำตัวจะมีจุดวงกลมสีดำขนาดใหญ่ ดูเด่น มีครีบอกที่เรียวยาวเป็นสีชมพู และในช่วงผสมพันธุ์ ปลาตัวผู้จะมีสีที่เข้มขึ้นและสวยกว่านี้ นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ปลาแพะ มีลำตัวปกคลุมด้วยเกล็ด เป็นแผ่นซ้อนกัน ลำตัวมีขนาดกลมป้อม เบนข้างทางด้านท้ายมีแปดครีบ มีครีบอก มีเงี่ยงแข็งข้างละเงี่ยง ปากอยู่ทางด้านใต้มีหนวดเล็กๆสองคู่ ที่มุมปาก สีของลำตัวปกติเป็นสีเหลืองอมน้ำตาล ข้างลำตัวเป็นสีเขียวเงาแวววาว หางและครีบแต่ละครีบมีสีค่อนข้างโปร่งใส ขนาดลำตัวอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด เซน สามารถปรับตัวให้อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีออกซิเจนต่ำได้ นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ปลาเสือเยอรมัน เป็นปลาขนาดเล็ก หลังช่องเหงือกมีแถบสีดำสองแถบ เกล็ดเป็นประกายสีเงิน สภาพลำตัวค่อนข้างใส ขนาดโตเต็มที่อยู่ที่ประมาณ หก เซนติเมตร เป็นปลาที่นิยมเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงาม โดยเลี้ยงเป็นฝูงในตู้ไม้น้ำ เป็นปลาที่มีการเพาะเลี้ยงกันอย่างหลากหลาย รวมถึงประเทศไทย บางครั้งมีการฉีดสีเป็นสีต่างๆลงในตัวปลา รวมถึงการตัดต่อพันธุกรรม ทำให้ปลาเสือเยอรมันสามารถเรืองแสงได้ด้วย ปลาม้าลาย มีลำตัวเรียวยาว มีสีที่ลำตัวเหลือบน้ำเงินสลับสีเขียวมะกอกดำ จำนวนสามเส้น เป็นแนวยาวตลอดตัวจนถึงปลายหาง ทำให้มองเห็นลักษณะลวดลายคล้ายม้าลาย อันเป็นลักษณะเด่น มีขนาดโตเต็มที่อยู่ที่ ห้า เซนติเมตร มีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูง ว่ายหากินและอาศัยอยู่บริเวณผิวน้ำ มีความว่องไวปราดเปรียวมาก มักจะว่ายน้ำอยู่ตลอดเวลา จึงนิยมเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงามโดยเฉพาะในตู้ไม้น้ำ ปลาออโต้เป็นปลาสวยงามน้ำจืดขนาดเล็กที่มีคุณสมบัติในการช่วยกินตะไคร่น้ำที่ติดอยู่ตามไม้น้ำต่างๆ ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นมิตรกับปลาต่างๆ นิยมเลี้ยงกันในตู้ไม้น้ำหรือในตู้ปลา เป็นปลาที่ค่อนข้างมีความเปราะบางในเรื่องของคุณภาพน้ำ ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษ ถ้าเป็นการนำเอาปลาออโต้มาใหม่ๆ ควรปรับสภาพน้ำในฝูงปลาที่เอามาให้เรียบร้อยก่อน ค่อยปล่อยลงน้ำ ไม่งั้นปลาออโต้อาจเกิดอาการช็อกน้ำได้ ปลาเชอรี่บาร์ มีลำตัวเรียวยาวแบนข้าง พื้นสีลำตัวและครีบต่างๆ มีสีชมพูหรือสีชมพูอมแดง ด้านหลังมีสีน้ำตาล กลางตัวมีแถบสีคล้ำ ยาวตั้งแต่ปลายปากจรดโคนหาง บริเวณเหงือกมีสีแดง ปลาตัวผู้มีลำตัวเพรียวยาวกว่าตัวเมีย ลำตัวและครีบมีสีเข้มสดใสกว่า มีขนาดความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ หก เซนติเมตร มีความว่องไวปราดเปรียว และมีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง สามารถวางไข่ได้ครั้งละประมาณ สองถึงสามร้อย ฟอง ตามพืชน้ำ และใช้เวลาในการฟักประมาณ สอง วัน นิยมเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงาม ปลาซิวข้างขวานใหญ่ ลักษณะลำตัวแบนข้างกว่าปลาซิวทั่วไป หัวและตาโต ปากเล็ก และไม่มีหนวด ลำตัวสีส้มแดงเหลือบชมพูหรือม่วง ลำตัวช่วงล่างจนถึงโคนหางมีแต้มสีดำ รูปสามเหลี่ยม มีขนาดไม่เกิน ห้า เซนติเมตร พบอาศัยเป็นฝูงใหญ่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ตัว ในประเทศไทยพบเฉพาะในแหล่งน้ำไหลเฉื่อยบริเวณภาคใต้แถบจังหวัดตรัง และที่ป่าภูโต๊ะแดง จังหวัดนราธิวาสเท่านั้น มีพฤติกรรมผสมพันธุ์เป็นฝูง โดยวางไข่ติดอยู่กับใต้ใบไม้ของพืชน้ำ ครั้งละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ฟอง นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ปัจจุบันมีสภาพการใกล้สูญพันธุ์แล้ว ปลาพลาตี้ ปลาชนิดนี้มีลักษณะลำตัวสั้นป้อมกว้าง สามารถแยกเพศได้ด้วยการสังเกตอวัยวะเพศที่ยื่นออกมา ปลาพลาตี้มีสีลำตัวค่อนข้างเหลืองไปจนถึงน้ำตาลอมเขียว หรือเขียวคล้ำอมน้ำเงิน โดยที่ปลาเพศผู้อาจมีแถบจางๆ พาดขวางลำตัวประมาณ สองถึงห้า แถบ หรือบางตัวอาจจะเจอแม้กระทั่งลายมิกกี้เมาส์ เนื่องด้วยนิสัยอยากรู้อยากเห็นของมัน อาจทำให้พวกมันมีปัญหากับปลาบางประเภทที่ค่อนข้างรักความสงบ ทางที่ดีแล้วควรเลี้ยงพวกมันกับปลาที่มีระดับความกระตือรือร้นพอๆกัน เช่น ปลาสอดหางดาบ หรือปลาหางนกยูงต่อไปเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงปลากันนะคะ อันดับแรกก็คือภาชนะในการเลี้ยงปลาสวยงามค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้สองประเภทนะคะ ก็คือโหลแก้วแล้วก็ถ้วยแก้วรูปทรงต่างๆค่ะ ซึ่งปลาที่นิยมเลี้ยงในโหลแก้วจะต้องเป็นปลาขนาดเล็ก เช่นปลาหางนกยูง ปลากัด แล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันเพื่อไม่ให้เศษอาหารเนี่ยเน่าบูดสองนะคะ ก็คือตู้ปลา มีทั้งชนิดที่เป็นกระจกแล้วก็พลาสติก นิยมใช้เลี้ยงปลาแล้วก็นำไปตกแต่งตามห้องรับแขก ห้องโถง ควรเลือกให้เหมาะกับขนาดของห้อง หรือที่ตั้งวาง ชนิดแล้วก็ขนาด แล้วก็จำนวนของปลาที่จะเลี้ยง เพื่อให้ปลามีพื้นที่ว่ายน้ำได้มากเหมือนธรรมชาติ ต่อไปนะคะก็คือตัวปั๊มอากาศค่ะ เป็นอุปกรณ์เพื่อให้ออกซิเจนในน้ำให้แก่ปลาสวยงามที่เราเลี้ยงนะคะ ทำให้ปลาสดชื่น ไม่อึดอัด มีสุขภาพดีและเจริญเติบโตได้เป็นปกติ ปัจจุบันนะคะ เครื่องปั๊มอากาศเนี่ยยังใช้ควบคู่กับเครื่องกรองน้ำเลี้ยงปลาด้วย ทำให้น้ำในภาชนะเนี่ยเป็นน้ำที่สะอาดอีกด้วยเครื่องกรองน้ำเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้น้ำเลี้ยงปลาใสไม่มีเศษอาหาร ตะกอนหรือสิ่งขับถ่าย ซึ่งสามารถแบ่งออกตามระบบการใช้งานได้ดังนี้ ระบบกรองน้ำใต้ทราย ข้อดีของมันนะคะก็คือน้ำใสตลอดเวลา แล้วก็เพิ่มออกซิเจนในน้ำ แต่ข้อเสียของเขานะคะก็คือตะกอนเศษอาหารหรือสิ่งขับถ่ายเนี่ยจะถูกดูดไปหมักหมมในวัสดุกรอง ซึ่งมักจะไม่ค่อยได้ทำความสะอาด ต่อไปนะคะ ระบบกรองน้ำแบบหม้อกรองในตู้ ข้อดีของเขานะคะก็คือราคาถูกติดตั้งง่าย ล้างหรือกำจัดตะกอนออกได้ง่าย แล้วก็เพิ่มออกซิเจนในน้ำได้ด้วย ส่วนข้อเสียนะคะก็คือ ตัวกล่องเนี่ยทำให้ดูเกะกะ แล้วก็สามารถกรองได้เฉพาะตะกอนที่เบาๆ เศษอาหารหรือสิ่งขับถ่ายมักจะตกอยู่ที่พื้นตู้ไม่สวยงาม ระบบกรองน้ำนอกตู้ปลานะคะ ข้อดีก็คือกรองน้ำได้ดี น้ำใส ตะกอนและสิ่งหมักหมมต่างๆเนี่ย จะถูกดูดออกมาอยู่นอกตู้ สามารถล้างวัสดุกรองได้ง่ายและทำได้ทุกวัน ระหว่างล้างเนี่ยไม่ต้องหยุดเครื่อง และเพิ่มออกซิเจนในน้ำได้เช่นกัน แต่ข้อเสียของเขานะคะก็คือราคาค่อนข้างแพง ขนาดใหญ่ ซึ่งไม่เหมาะกับการเลี้ยงปลาขนาดเล็กค่ะ ระบบกรองน้ำแบบใช้ปั๊มช่วย ข้อดีของเขานะคะก็คือสามารถกรองน้ำได้ใส สามารถถอดวัสดุออกมาล้างได้ง่าย ใช้ได้ดีทั้งตู้ขนาดเล็กแล้วก็ตู้ขนาดใหญ่ เพิ่มออกซิเจนจากระบบการกรองน้ำได้ค่อนข้างดีมากๆเลย ส่วนข้อเสียนะคะก็คือปั๊มเนี่ยจะต้องใช้งานกับกระแสไฟฟ้า หากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อปลาหรือผู้ที่เลี้ยงปลาได้ เครื่องทำความร้อนหรือเรียกอีกอย่างว่าฮีตเตอร์นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยปรับอุณหภูมิในตู้ปลาให้สูงขึ้น นิยมใช้กันในหน้าหนาว ใช้กับการเลี้ยงปลาบางชนิดนะคะ หลอดแสงแดดเทียม เป็นอุปกรณ์เพิ่มแสงสว่างในตู้ปลา ทำให้มองดูปลามีความสดใสมากขึ้น เมื่อเปิดในเวลากลางวันเนี่ยจะช่วยให้พันไม้สามารถสังเคราะห์แสงได้ ลดก๊าซเสียต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการเลี้ยงปลา และทำให้ปลาเนี่ยมีสุขภาพดี วัสดุในการรองพื้นตู้ปลานะคะ ก็จะมีทรายหยาบใช้เป็นที่ยึดเกาะของรากพันไม้ต่างๆ กรวดใช้ในการยึดเกาะรากพันไม้ต่างๆเช่นกันนะคะ แล้วก็ แล้วก็หินภูเขาไฟใช้กรองน้ำในตู้ปลา เศษปะการังใช้สำหรับตกแต่งตู้ปลาให้สวยงามดูเป็นธรรมชาติ หินประดับรูปแบบต่างๆนะคะ เป็นก้อนหินขนาดใหญ่ที่ใช้วางไว้ในตู้ปลาเพื่อตกแต่งให้ดูเป็นธรรมชาติ มีหลายรูปแบบควรเลือกแบบที่ไม่มีเหลี่ยมหรือมีคม เพราะอาจจะทำให้ปลาเนี่ยเกิดบาดแผลได้ พันไม้น้ำนะคะ ซึ่งสำคัญมากเลยนะคะ ในการเลือกเพราะจะทำให้ตู้ปลาเราเนี่ยมีความสวยงามคล้ายกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เป็นพืชที่ใช้ในการตกแต่งตู้ปลาให้สวยงามนะคะ ดูมีชีวิตชีวาเป็นธรรมชาติ ช่วยซึมซับของเสีย เพิ่มออกซิเจนในน้ำ เป็นอาหารปลาแล้วก็เป็นแหล่งหลบภัย มาดูตัวอย่างของพันไม้น้ำกันนะคะ ภาพแรกนะคะก็คือสาหร่ายหางกระรอก ซึ่งเราสามารถพบเห็นโดยทั่วไปนะคะ เทปเกลียวสิงคโปร์ สไปกี้มอส สาหร่ายฉัตรน้อย อนูเบีย สันตวาใบพาย หางนกยูงใบยาว ต่อไปนะคะก็คืออุปกรณ์ในการตกแต่งตู้ปลาให้ตู้ปลาเราดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่นเปลือกหอยที่มีรูปแบบและสีสันต่างๆ รูปจำลองเป็นวัสดุจำลองรูปทรงต่างๆ ที่มีทั้งรูปคน สัตว์ สิ่งของ เช่น คนตกปลา สะพาน เต่า แมว เรือ เป็นต้น ต่อไปนะคะก็คือกระชอนใช้ในการตักปลาเข้าออกในกรณีที่เราทำความสะอาดตู้ปลาเพื่อให้ปลาไม่บอบช้ำ ใช้สำหรับช้อนไรน้ำหรือลูกน้ำ ซึ่งเป็นการให้อาหารปลา ใช้ช้อนใบไม้หรือสิ่งต่างๆที่ไม่ต้องการออกจากตู้ปลา ต่อไปนะคะก็คือฝาปิดตู้ปลาค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาเนี่ยกระโดดออกจากตู้ มีทั้งชนิดที่เป็นกระจกแล้วก็ฝาโล่งธรรมดา ที่ไม่สามารถติดหลอดไฟฟ้าหรือตัวปั๊มอากาศได้ ชนิดที่ทำจากพลาสติกที่มีร่องระบายลม มีช่องปิดเปิดสำหรับให้อาหาร ซึ่งสามารถติดตั้งหลอดไฟแล้วก็ตัวปั๊มอากาศได้ ขารองรับตู้ปลาควรเลือกชนิดที่แข็งแรง รองรับตู้ปลาได้ ใหญ่จะทำจากเหล็กเสริมลวด แล้วก็มีแผ่นโฟมรองรับตู้ปลาเพื่อลดการเสียดสีด้วย ต่อไปนะคะเรามาดูประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามกันค่ะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะคะ คือตู้ปลาใช้ตกแต่งอาคารบ้านเรือนให้สวยงามและดูมีชีวิตชีวา ข้อที่สอง ผู้เลี้ยงและผู้ที่พบเห็นเกิดความเพลิดเพลิน ข้อที่สาม ปลูกฝังความมีเมตตากรุณาต่อสัตว์และความรับผิดชอบต่อชีวิตสัตว์ที่เลี้ยง ส่วนข้อที่สี่นะคะ ก็คือสามารถเพาะเลี้ยงปลาสวยงาม ประกอบเป็นอาชีพเสริมรายได้ให้กับครอบครัว เป็นยังไงบ้างคะ ได้รับความรู้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ภาระงานของคุณในวันนี้ก็คือให้นักเรียนสรุปความรู้ที่ได้เป็นแผนวาดความคิดค่ะ จากนั้นนักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบผ่าน Google Form จำนวน สิบ ข้อ อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะ